สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับที่ชื่นชอบและหลงใหลในไก่แจ้สวยงามนะครับผม วันนี้นะครับโอ้โห <laughs> ไก่แจ้บ้านบังลิกนะครับโอ้เด็กๆหิวกันใหญ่เลยนะ อันนี้ก็ยามเช้านะครับก็รุ่งอรุณยามเช้านะครับ ยามนกกาโบยบินออกหากิน นะครับไก่ก็ ไม่ได้ออกหากินนะครับแต่ว่ามีให้กิน <laughs> นะครับอันนี้ก็เลี้ยงเล่นปล่อยสวนนะครับผมประเภทไก่ไทยเลยนะ ประเภทไก่ไทยนะ มีสีอะไรกันบ้างนะครับน่ารักกันเลยนะนี่ ก็หลักๆนะครับนำทีมโดยป่าเหลืองนะครับผมเนี่ยป่าเหลืองเนี่ยเพศเมียป่าเหลืองสีนกกระจอกนะเนี่ยโอ้โหป่าเหลืองเนี่ยน่ารักสวย นะครับแล้วสีเบญจรงค์นะครับนี่สีเบญจรงค์นะฮะ นี่เบญจรงค์เพศผู้นะ โอ้โหน่ารักน่ารัก <laughs> นะครับเอ๊ะตัวอะไรกินอะไรกินอะไรกินแอบกินอะไร นะฮะ ก็ยามเช้าๆนะครับต้องมาให้อาหารนะทุกๆวันนะครับผมทุกๆวัน ก็คือก่อนออกทำงานนะครับสละเวลาสักครึ่งชั่วโมงนะ ก็เช้าเย็นเช้าเย็นนะครับแต่ตอนเย็นก็จะหนึ่งชั่วโมงน่าจะได้ นะครับผม โอเคนะครับให้เห็นความน่ารักนะครับความเขาเรียกว่า เสน่ห์ คุกิโกะก็จะประมาณนี้อันนี้อันนี้อันนี้ปลาเหลืองนะครับก็ ใครที่รักไก่ไทยนะครับก็รีวิวช่วยพิจารณานะครับผมไก่แจ้บังลิกนะครับขอบคุณเพื่อนๆมากเลยจ้ะ บ๊ายบาย